สวัสดีครับ วันนี้ปาฏิหาริย์ตำนานดังครับ จะพาไปย้อนดูประวัติการสร้างวัดพระบาทปู่ผาแดง Unseen Thailand เจดีย์บนยอดเขาสูงครับ ดินแดนที่ถูกยกให้เป็นแลนด์มาร์คแห่งสรวงสวรรค์ที่ไม่ควรพลาดเลยครับ จัดเป็นอีกหนึ่ง Unseen Thailand ที่สวยงามมากๆจนต้องร้องว้าวจริงๆสำหรับวัดพระบาทปู่ผาแดง หรือวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์นะครับในอำเภอแจ้ห่ม ความไม่ธรรมดาของวัดแห่งนี้นะครับก็คือมีเจดีย์สีขาวซึ่งตั้งอยู่บนยอดเขาสูงเสียดฟ้าเลยครับจัดเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ตัวศาลาของวัดและเจดีย์นะครับมีความสูงถึง 815 เมตร จากระดับน้ำทะเลครับ ต้องบอกเลยว่าโอ้โห สวยงามมากๆครับ อยากให้ได้ไปเห็นกับตาจริงๆ ประวัติของวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์นะครับตั้งอยู่บนยอดเขาที่เรียกกันว่าดอยปู่ยักษ์ครับในพื้นที่เขตห้ามล่าสัตว์ป่าดอยพระบาท ซึ่งภายในวัดนะครับก็มีรอยพระพุทธบาท ประดิษฐานอยู่ด้วยนะครับและมีเจดีย์ตั้งอยู่บนยอดเขาซึ่งเป็นไฮไลท์ของวัดนี้เลย ในอดีตนะครับยังไม่ได้มีการสร้างทางขึ้นเขา ชาวบ้านเนี่ยที่ศรัทธาจะต้องเดินเท้านะครับเดินป่าฝ่าดงขึ้นไป เพื่อไปสักการะรอยพระพุทธบาทอย่างยากลำบากเลยครับ ต่อมาครับเมื่อหลวงพ่อไพบูลย์สุมัคคโลนะครับเจ้าอาวาสวัดอนาลโยทิพยารามนะครับจังหวัดพะเยาเนี่ย ได้เดินทางมาสักการะรอยพระพุทธบาทนะครับ ก็เกิดพลังศรัทธาแล้วก็ มีความตั้งใจครับประสงค์จะพัฒนาสร้างวัดแห่งนี้ครับ จนเมื่อปีพ.ศ. 2547 ครับ คณะสงฆ์จึงมีมติให้สร้างวัดเฉลิมพระเกียรติพระจอมเกล้าราชานุสรณ์ขึ้น ในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 4 นะครับพระราชสมภพครบ 200 ปีครับ ภายในบริเวณวัดนะครับจะแบ่งออกเป็น 3 ส่วนหลักๆครับหรือ 3 ชั้นก็ว่าได้นะครับสำหรับชั้นแรกเนี่ยเป็นที่ตั้งของตัววัดพระบาทปู่ผาแดงนะครับหรือที่บางคนเรียกกันง่าย ๆ ว่าวัดล่าง บริเวณนี้นะครับเป็นที่ตั้งของอุโบสถและเจดีย์นะครับ เราสามารถเข้าไปกราบพระพุทธรูปภายในอุโบสถที่จำลองมาจากพระนิรันตรายนะครับ ซึ่งถือเป็นพระพุทธรูปประจำพระองค์ของรัชกาลที่ 4 องค์หนึ่ง ส่วนตัวอุโบสถนะครับมีลักษณะเหมือนวัดทางล้านนาครับ มีหลังคาลดหลั่น 2 ชั้น และที่สำคัญครับมีสิงห์คู่ยืนเฝ้าอยู่บริเวณทางเข้าสู่ลานอุโบสถด้วยนะครับสำหรับคนที่อยากจะขึ้นไปชมบรรยากาศนะครับของตัววัดบริเวณชั้นบนต่อ สามารถจอดรถไว้ลานจอดรถที่ชั้นนี้ได้นะครับ เพราะถนนที่จะขึ้นไปด้านบนเนี่ยต้องบอกเลยว่าชันมากนะครับ ต้องเป็นรถกระบะหรือรถโฟร์วีลเท่านั้น และที่สำคัญครับคนขับต้องชำนาญเส้นทางด้วยสำหรับใครที่ไม่อยากขับขึ้นไปเองก็สามารถใช้บริการรถสองแถวของวัดนะครับ ที่มีให้บริการรับส่งไปยังชั้นที่ 2 ได้ครับ บริเวณชั้นที่2นะครับจะเป็นที่ประดิษฐานรอยพระพุทธบาทนะครับ ที่ต้องเดินจากลานจอดเนี่ยมาประมาณ 300 เมตรเท่านั้นครับ รอยพระพุทธบาทแห่งนี้ก็เป็นที่เคารพศรัทธาของชาวแจ้ห่มนะครับ และชาวลำปางมานานแล้วนะครับ และทุกๆปีในช่วงวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 จะมีการจัดงานนมัสการรอยพระพุทธบาทขึ้นนะครับ ภายในศาลาจะมีรอยพระพุทธบาทจำลอง และมีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่พื้นหินบริเวณใกล้เคียงด้วยนะครับ หลังจากมากราบไหว้รอยพระพุทธบาทแล้วนะครับ คราวนี้แหละต้องออกแรงเดินขึ้นดอยไปสู่ชั้นที่ 3 ก็คือดอยพระบาทนั่นเองครับ เดินจาก ลานจอดรถนะครับ เราจะเดินขึ้นจากฝั่งอำเภอเมืองปานนะครับลัดเลาะขึ้นไปตามภูเขาประมาณ 1 กิโลเมตร โดยทางวัดเนี่ยได้มีการทำบันไดเหล็ก นะครับ ให้เดินขึ้นได้อย่างสะดวก แต่สภาพเส้นทางนะครับที่ค่อนข้างชัน ระหว่างทางเนี่ยยังมีจุดชมวิวให้แวะพักแวะชมวิวสวยๆกันนะครับ โดยมองลงไปด้านล่างจะเห็นวิวของตัวอำเภอเมืองปานนะครับ มองเห็นบ้านเมืองแล้วก็ทุ่งนาอย่างงดงามนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โหวิวดีมากๆครับ สำหรับใครนะครับที่กำลังคิดอยากจะมาเยือนวัดพระบาทปู่ผาแดงแห่งนี้ ต้องบอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆครับทุกคน แม้ว่าจะต้องนั่งรถออกมาไกลจากตัวเมืองสักหน่อยนะครับ แต่ต้องนั่งรถสองแถวขึ้นมาในเส้นทางที่ค่อนข้างวิบากก็จริง แถมยังต้องเดินเท้าอีกเป็นกิโลกิโลนะครับ แต่ถ้าหากจิตใจเราพร้อมและกายเราพร้อมนะครับ ก็ลุยได้เลยครับ เพราะความงดงามของวัดพระบาทปู่ผาแดง Unseen แห่งเมืองลำปางแห่งนี้รอคุณอยู่ครับ และนี่ก็คือ Unseen Thailand วัดพระบาทปู่ผาแดงจังหวัดลำปางครับ